สัพเพ เทวิวันชันโตสัพพะโรโควินาศตุมาเตภวัตวันตารายโยสุขีทีอายุโกภาวะอภิวาทันทาสิเทสานิจางวุฒาปาชาหิโนจัตตารโอธรรมาวัฏพันติอายุวันโนสุขัง พลัง ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญ มีสุขภาพแข็งแรงนะเจริญพร
สาธุ
อืม
สวิตชาร์ดบ่
อืมสวิชาติก็จำไม่ให้น้องผมจะได้
สวิตชาร์ด
อันนั้นน่ะเคล
นี่เด้ ต้นเพียงเนี่ย
กวางตุ้งหน่อไม้ไฟนี่
กวางตุ้งดอกไม้ไฟ อืม กวางตุ้งดอกไม้ไฟเบิ่งสวิตชาร์ด สวิตชาร์ดบ่เนี่ย
อืม
กินกับเพียงกับก้อยกับลาบบ่
กินได้ทุกอย่างทำเป็นสลัดก็ได้
กินได้เบิด อืม ลองเบิ่งซะ อืม เดี๋ยวถ่ายยาคูมาก่อน
อืม หลายต้นเลย
รอพระรอพระ อืม
สวิชาร์เหมือนกันน่ะ
หลายต้นบ่ หายาคูมาก่อน เดี๋ยวจังใส่บาตร
นี่ไง นี่ไง อันนี้เคล
สมพระ เอ้ยบ่แม่นสมต้นไม้ไปพลางๆ
ลิกินจนนั่นแล้วนี่เคล
อืม สมต้นไม้ไปพลางๆรอยาคู รอใส่บาตรครับยาคูก่อน อืม วันพระได้หมดเลย แปดค่ำ นี่เด้แนวใส่บาตรเฮาก็ได้ เดี๋ยวถ่ายยาคูมาก่อนแป๊บหนึ่ง ถ่ายหลวงพ่อก่อนเด้อ เดี๋ยวหลวงพ่อมา หาหลวงพ่อก่อน กำลังมาละ เดี๋ยวๆมาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้ว หาไปอยู่นี่ละเดี๋ยว นั่นดิ เดี๋ยวแป๊บ ใกล้ละ
เมื่อวานได้ฉันไหมคะหลวงพ่อ
อ๋อสารโยมกรอบมากเลย
กลับมาเลยใช่ไหมคะ
นะ
วันนี้ไม่มีข้าวถ่ายรูปเฉยๆ <laughs> ถามพี่อีกแล้ว
เขาทิพย์อย่างนี้
ก็ส่งส่งแบบมือถือ
<laughs>
สาธุ อ่ะพี่
ตั้งใจกรวดน้ำนะ ยะถาวาริวา ปุราปาลิปุเรนติสาคลังเอ วะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปปติ อิชิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปะเมวะสมิทธันตุ สัพเพปุเรนตุสังฆา จันโทปนะระโส ยะถามณิโชติระโส ยะถา สัพเพ เทโยวิวันชันโตสัพพะโรโควินาศตุมาเตภวัตวันตารายโยสุขีทีอายุโกภาวะอภิวาทันทาสิเทสานิจางวุฒาปาชาหิโนจัตตารโอธรรมาวัฏอันติหายุวันโนสุขัง ภาลัง ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญมีสุขภาพแข็งแรงนะเจริญพร
สาธุสาธุครับ ครับผม
อ๋อแบบนี้เขาเรียกไอ้นะสลัดโลนะ
สลัดโลค่ะ
อ๋อ เรียกไม่ถูกยังไม่ไม่ยังไม่รู้เขาเรียกว่าอะไร
ค่ะ
อ่าครับ
วันนี้ทำน้ำจิ้มแบบผสมให้หลวงพ่อเมื่อวานมันรีบเอาอย่างเดียวใส่ไปไม่รู้อร่อยไหมคะรสนั้น
อ๋อ เอาไม่ ไม่ได้โยมกิน
ใช้ได้อยู่เนาะ
แต่พระบอกอร่อยไม่ได้
อ๋อ
เขาบอกได้ใช้ได้โยม
ครับผมครับครับผมครับ
ใช้ได้ค่ะสาธุค่ะหลวงพ่อ
ครับผม
หนูขอโทษหนูไม่ สาธุค่ะ ข้าวพวกอร่อยไม่ได้เนาะ ฮะ
ไปแล้วครับผม ใส่บาตรกันเรียบร้อยแล้วเด้อบาตรเนี่ยเอาเก็บบาตรเนี่ยของบ๊ายบาย บ๊ายบายครับผม ใส่บาตรเรียบร้อยแล้ว ขอเก็บของก่อนนะครับ